สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง คั่วกลิ้ง โปรดักชั่น อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการกินครับ พอดีวันนั้นผมไปบางปูแล้วไม่เจอปู วันนี้เขาเลยเอาปูมาให้ผมรีวิวครับ งานดีครับวันนี้อิ่มด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าปูจานนี้จะอร่อยหรือเปล่า
ไหนไหนไหน
นี่ไง ตัวใหญ่ๆอยู่ครับผม เดี๋ยวเรากินเลยดีกว่า กินโชว์ครับ เนี่ย ที่เขาอยากให้เรารีวิวอ่ะ นี่ครับ มาละ เอ้ย ไม่ใช่ นี่มีกุ้งด้วยครับ มีกุ้งด้วย เดี๋ยวแกะนี่ก่อน เขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะ กุ้งแช่น้ำเกลือ
อ่ะน้ำปลา
ใช่ไหม อ๋อ น้ำเปล่า โอเค แซ่บ แซ่บ เอาปูต่อดีวะ ปูนี้เขากินยังไงวะ
เอาเนื้อมันทิ้งแล้วกินกระดอง
อ๋อ นี่ทิ้งอ่ะ แกะ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ครับ แล้วมันจิ้มปะ มันต้องจิ้มปะ ทุกคน
น้ำต้องจิ้มแต่ปูไม่ต้องจิ้ม
เอาละกู นี่ครับ
ฮะ อย่างนี้เลยเหรอ เรากินรสชาติได้ มันเป็นที่ไหน
ขอที่ทิ้งหน่อยดิ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกินตัวมัน
โอ้น้ำลายห้ามน้ำลายก่อน
เหมือนอะไรอ่ะ เย็นๆหน่อย <laughs> อร่อยครับ ดูเนื้อดิโห เนื้ออย่างเยอะอะ ปกติเราจะเจอแต่กุ้งปูที่มันแบบ ข้างในโล่งๆอ่ะ อันนี้แบบข้างในแน่น กินได้ทั้งตัว
นิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากครับ ส่วนร้าน ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเอามาจากตู้เย็นของ เจ้านายมา
เอารักมันเหรอ
<laughs> รักมานี่ก็จะไปละ ปิดเลยปิดช่องละ
อยู่นู่นเนี่ย
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับ ก่อนที่ผมจะโดนเจ้านายด่า สำหรับคลิปนี้ ไปก่อน บ๊ายบาย